ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ 8 ธันวาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้เอาละยังไงเมื่องานนี้แฟนบอลไทยห้ามพลาดเด็ดขาดนะช่องการถ่ายทอดสดบุรีรัมย์ตัวแทนของประเทศไทยจะปะทะกับกังวอน FC ทีมแกร่งของเกาหลีใต้ห้ามพลาดเด็ดขาดในวันพรุ่งนี้เวลา 19:15 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง BG Sport การแข่งขัน AFC Champions League Elite ในฤดูกาล 2025 รอบ league stage บุรีรัมย์เป็นตัวแทนจากประเทศไทยพบกับกังวอน FC ทีมแกร่งจากเกาหลีใต้ในเวลา 19:15 น.ณ สนามบุรีรัมย์สเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง BG Sport แมตช์นี้เองก็มีความสำคัญต่อการเข้ารอบน็อกเอาท์เอเชียของทางฝั่งบุรีรัมย์และจำเป็นจะต้องคว้า 3 แต้ม สถานเดียวในครั้งนี้เท่านั้นให้จงได้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ ทีมตัวแทนสโมสรจากประเทศไทยบุรีรัมย์กับทีมจากสโมสรตัวแทนจากเกาหลีใต้กันด้วยนะครับเจอกันสักหน่อยนะฮะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้ฮัดสันเผยชื่นชอบทัศนคติแข้งไทยพร้อมพูดถึงเกณฑ์การเลือกผู้เล่นติดทัพช้างศึกในครั้งนี้โดยกุนซือทีมชาติไทยได้เปิดเผยหลังจากที่ได้เข้าชมเกมที่การท่าเรือ FC เปิดสนามแพทสเตเดียมเอาชนะอุทัยธานี FC ไป 3-1 เมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งงานนี้แอนโทนี ฮัดสันหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยรับภูมิใจมากที่ได้รับหน้าที่เป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยพร้อมเชื่อมั่นในคุณภาพของผู้เล่นไทยในครั้งนี้ โดยแอนโทนี ฮัดสันได้เปิดเผยบอกว่าก็รู้สึกภูมิใจในครั้งนี้ครับที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยในนามของหัวหน้าผู้ฝึกสอนรู้สึกนะว่าเป็นชาติที่พิเศษมากสำหรับผมผมภูมิใจเป็นอย่างมากครับผมก็มีความเชื่ออย่างมากเช่นกันครับโดยเฉพาะผู้เล่นท้องถิ่น หรือผู้เล่นคนไทยเขามีความสามารถที่มีคุณภาพในเรื่องของการเล่นไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดในตัวของบุคคลหรือแม้กระทั่งคุณภาพในการเล่นต่างๆโดยเฉพาะสิ่งที่ผมชื่นชอบมากที่สุดเป็นพิเศษคือเรื่องของ mindset เรียกว่าเป็นทัศนคติในการเล่นของคนไทยทุกคนที่ใส่ลงไปในสนามตรงนั้นคือสิ่งที่พิเศษและก็ชื่นชอบในนักเตะไทยในครั้งนี้เป็นอย่างมากครับซึ่งการเลือกผู้เล่นมาติดทีมชาติเราเลือกตัวผู้เล่น 23 คนที่เรียกว่าดีที่สุดเพื่อจะมาเป็นตัวแทนของชาติโดยอย่างแรกนั้นเราก็ต้องอิงจากฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดณปัจจัยปัจจุบันของแต่ละคนและก็พยายามที่จะเลือกสอดแทรกอิงตามปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องเนื่องจากว่าจะไปถึงแคมป์ต่อไปในช่วงเดือนมีนาคมเพื่อที่จะเก็บชัยชนะออกมาให้จงได้ครับซึ่งตรงนี้คือประเด็นหลักที่ผมเลือกให้ตรงกับโจทย์ที่วางไว้ในแคมป์หน้าในครั้งนี้สำหรับทางด้านของทางฝั่งทีมชาติไทยจะกลับมาลงสนามกันอีกครั้งศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกโดยที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติเติร์กเมนิสถานในวันที่ 31 มีนาคม 2569 ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไร ยังไงก็ถูกใจของทางด้านของฝั่งอิชิอิเป็นอย่างยิ่งนะฮะนักเตะไทยของเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงเมื่องานนี้ทัพนักกีฬากัมพูชาพร้อมจะเดินทางถึงประเทศไทย ยืนยันจะเข้าร่วมพิธีเปิดซีเกม 2025 ในครั้งนี้อย่างแน่นอน โดยงานนี้ทัพนักกีฬากัมพูชามีกำหนดเดินทางถึงประเทศไทย เพื่อเตรียมตัวเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม โดยมี 3 เมืองหลักได้แก่ กรุงเทพ ชลบุรี และก็สงขลาทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพร่วม ล่าสุดนั้น นายธนาชัยประสิทธิ์ หัวหน้าคณะนักกีฬาไทย เปิดเผยหลังการประชุมหัวหน้าคณะนักกีฬาครั้งแรกที่เกิดขึ้น ซึ่งมีตัวแทนเข้าร่วมจาก 10 ประเทศ ขาดเพียงแค่กัมพูชาเท่านั้น โดยนายธนาเปิดเผย บอกว่าในส่วนของกัมพูชาไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วยเนื่องจากว่ายังเดินทางมาไม่ถึง และจะเดินทางมาถึงในค่ำคืนนี้ ซึ่งเขาก็ยืนยันแล้วว่าจะขอเข้าร่วมในพิธีเปิดด้วย ซึ่งก็มีนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่รวมกันอยู่ที่ประมาณราว 140 คน ซึ่งทั้งหมดพักที่โรงแรมเดียวกัน ทางไทยเองก็จะมีมาตรการรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างดี ขณะที่ไทยฐานะที่เป็นเจ้าภาพยังคงดำเนินการมาตรการด้านความปลอดภัยและก็การต้อนรับคณะนักกีฬาจากทุกประเทศอย่างเข้มงวด และก็รัดกุมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมเราต้องออกไปต้อนรับอย่างดีนะฮะ โอ้โห ว่ากันว่างานนี้เอาความปลอดภัยยัดเข้าไปก็พอแล้ว แต่ก็อย่างว่านะครับกีฬากับการเมืองแยกออกจากกันนะครับ แต่บางทีมันก็แพ้เสียงในหัวบ้างเป็นบางครั้งนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเมื่องานนี้เปิดผลงานดีออนครูลงสนามให้กับต้นสังกัดที่ญี่ปุ่นในครั้งนี้ โดยงานนี้สรุปผลงานของดีออนครูในรับทีมชาติมาเลเซียนะฮะในสีเสื้อของเซเรโซโอซาก้าในฤดูกาล 2025 ที่เพิ่งปิดฉากไปเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งแข้งลูกครึ่งมาเลเซียเบลเยียมวัย 29 ปีย้ายจากทางด้านของบุรีรัมย์สู่ทัพนักรบซากุระเมื่อช่วงกลางปีนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่ศึกเจวันลีก 2025 ได้แข่งขันเกินครึ่งทางแล้ว ก่อนจะใช้เวลาปรับตัวไม่นาน ได้ลงเล่นในเกมลีกนัดแรกฐานะตัวสำรอง แมตช์ที่เซเรโซเปิดรังพ่ายกัมบะโอซาก้าไป 0-1 วันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยส่วนผลงานของเซเรโซโอซาก้าแข่งทั้งสิ้น 38 นัด ชนะไป 14 เสมอ 10 แพ้ไป 14 ยิงได้ 60 เสียไป 57 ประตู เก็บได้ 52 แต้ม จบอันดับ 10 ของตารางคะแนนในครั้งนี้ โดยผลงานของดิออนครูกับเซเรโซโอซาก้าในฤดูกาล 2025 เป็นต่อไปนี้ศึกเจวันลีกลงเล่น 14 นัด แบ่งเป็นตัวจริง 10 นัด สำรอง 4 นัด รวมแล้ว 913 นาที ยิง 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ศึกเอ็มเพอเรอร์คัพลงเล่น 2 นัด แบ่งเป็นตัวจริง 1 นัด สำรอง 1 นัด รวมแล้ว 105 นาที เป็นว่างานนี้ไม่ธรรมดานะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรเจลีกงานนี้ปิดลีกไปแล้วเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงคือฮาเลยนะเถ้าแก่น้อยเปิดจำนวนเงินอัดฉีดมหาศาลหากว่าเบสบอลทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองซีเกมในครั้งนี้ได้โดยงานนี้ภาคบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดนะฮะผู้นำการตลาดสาหร่ายแปรรูปของคนไทยประกาศอัดฉีดครั้งใหญ่ให้กับทีมเบสบอลทีมชาติไทยในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเพื่อจะสร้างแรงกระตุ้นและก็พลังใจสำคัญให้กับทัพนักกีฬาไทยทำผลงานอย่างสุดความสามารถเถ้าแก่น้อยเตรียมมอบเงินรางวัลอัดฉีดนี้ ต่อไปซึ่งประเภทชายเบสบอล 9 คนเหรียญทอง 1 ล้านบาทรับเหรียญเงิน 300,000 บาทประเภททีมเบสบอล 5 คนเหรียญทอง 300,000 บาทเหรียญเงิน 150,000 บาทนางสาวอรพันธ์พีระเดชาพันธ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเถ้าแก่น้อยจำกัดเปิดเผยบอกว่าบริษัทให้ความสำคัญกับการสนับสนุนวงการกีฬาไทยอย่างต่อเนื่องเชื่อว่าพลังจากภาคเอกชนจะช่วยสร้างแรงผลักดันสำคัญนี้ให้กับทีมชาติไทยและสามารถทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมและก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั่วประเทศเธอยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าเถ้าแก่น้อยตั้งใจที่จะมีส่วนร่วมผลักดันกีฬาเบสบอลให้เป็นที่รู้จักในประเทศไทยมากขึ้นเพราะว่าเป็นกีฬาที่มีเอกลักษณ์และก็มีศักยภาพพัฒนาได้อีกมากโดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนที่สามารถต่อยอดไปสู่เส้นทางนักกีฬาอาชีพอนาคตอันใกล้นี้ซึ่งการประกาศอัดฉีดครั้งนี้นับเป็นข่าวดีของทัพเบสบอลในไทยก่อนจะลงชิงชัยในศึกซีเกม 2025 ซึ่งก็กำลังได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางจากแฟนกีฬาชาวไทยในภูมิภาคอาเซียนในครั้งนี้นั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ถือว่าเถ้าแก่น้อยจัดให้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาจริง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเปิดสถิติจำนวนคนเข้าชมเกมในสนามไทยลีกนัดที่ 14 ซีซั่น 2025 โดยเช็คยอดแฟนบอลเข้าชมเกมในสนามศึกฟุตบอล BYD C Lion 6 League 1 สัปดาห์ที่ 14 ระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 ธันวาคมที่ผ่านมาทั้งหมด 8 คู่นะฮะโดยเกมคู่ที่มีแฟนบอลเข้าชมมากที่สุดนั้นคือสนามช้างอารีนาคู่ระหว่างบุรีรัมย์เปิดรังชนะพลังการไป 3-1 วันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมาเกมนี้มีแฟนบอลเข้ามาชม 1.4 หมื่นคนส่วนยอดแฟนบอลเข้าชมในสนามที่ 1 ในฤดูกาล 2025 สัปดาห์ที่ 14 เป็นต่อไปนี้บุรีรัมย์ชนะพลังการ FC ไป 3-1 ณ สนามช้างอารีนาจำนวนผู้เข้าชม 14,382 คน เมืองทองแพ้ชลบุรี FC ไป 2-3 ณ สนามซันเดอร์โดมสเตเดียมจำนวนผู้เข้าชม 4,918 คน ต่อมาการท่าเรือ FC ชนะอุทัยธานี FC 3-1 สนามแพทสเตเดียมจำนวนผู้เข้าชม 4,081 คน ต่อมาจะเป็นราชบุรี FC ชนะสุโขทัย FC 1-0 ณ สนามทะเลหลวงสเตเดียมจำนวนผู้เข้าชม 3,259 คน ต่อมาเป็น PT ประจวบ FC เสมออยุธยายูไนเต็ด 4-4 ณ สนาม3อ่าวสเตเดียมจำนวนผู้เข้าชม 3,075 คน นครราชสีมามาสด้า FC แพ้ BG ปทุม 0-1 ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจำนวนผู้เข้าชม 2,398 คน ต่อมาจะเป็นลำพูนวอริเออร์เสมอระยอง FC 2-2 ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจังหวัดลำพูนแม่กวงจำนวนผู้เข้าชม 1,454 คน ต่อมาจะเป็นทรูแบงคอกเสมอสิงห์เชียงราย 1-1 ณ สนามทรูเบจีสเตเดียมจำนวนผู้เข้าชม 1,123 คน โดยยอดรวมทั้งหมด 34,690 คนในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะถือว่าบุรีรัมย์กินขาดอีกครั้งและนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ 8 ธันวาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ